ชื่อสุนันท์สาเกตนะคะ อายุ 52 ปีนะคะ ก็จากการตรวจสุขภาพประจำปีกับที่ทำงานนะคะ ก็พบว่าตัวเองมีปัญหาสุขภาพนะคะ อยู่ 2 เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือคอเลสเตอรอลนะคะ ก็มีค่าสูงเกินกว่ามาตรฐานนะคะ อยู่ที่ 230 นะคะ 3 ปีติดต่อนะคะ ก็พยายามที่จะควบคุมอาหารประเภทไขมันนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ แต่ล่าสุดตรวจเมื่อปลายปี 65 นะคะ ก็พบว่า ค่าคอเลสเตอรอลนะคะ ก็ยังคงสูงอยู่นะคะ ยังอยู่ที่ 230 เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ส่วนที่เรื่องที่2นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของจะพบ ตรวจพบก้อนไทรอยด์นะคะ ที่บริเวณลำคอนะคะ คุณหมอก็ให้ทานยานะคะ ต่อเนื่อง 6 เดือนนะคะ แล้วก็ทำการอัลตราซาวด์ซ้ำนะคะ ก็ก้อนไทรอยด์ก็ เล็กลงมานิดหน่อยนะคะ แต่ก็ยังมีอยู่นะคะ คุณหมอก็ให้หยุดยานะคะ ที่ 6 เดือน แล้วก็ เสนอทางเลือกนะคะ อยู่ 2 อย่างนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือ ผ่าตัดเอาก้อนไทรอยด์ออกนะคะ ทางเลือกที่2ก็คือ ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ แต่ก็ให้มาตรวจติดตามอาการนะคะ ปีละครั้งนะคะ ก็จะเป็นช่วงสิ้นปีนะคะ เนื่องจากว่าก้อนไทรอยด์ก็มีขนาดที่ไม่ถือว่าเป็นอันตรายมากนะคะ จนเมื่อต้นปีนะคะ ก็มีโอกาสได้เจอกับเพื่อนขวัญนะคะ เพื่อนขวัญก็ได้มีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์เรื่องสุขภาพกันนะคะ ก็ เพื่อนขวัญก็มีแนะนำนะคะ ให้ทานเจลนะคะ มา2ตัวนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัว UMI นะคะ ซองสีเขียวนะคะ ตัวนี้ก็คือรักษา ตัวไทรอยด์นะคะ ค่ะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นซองสีม่วงนะคะ ตัว XO ตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้ก็คือมารักษาตัวคอเลสเตอรอลนะคะ ก็ทาน2ตัวนี้นะคะ ควบคู่กันนะคะ ประมาณ3เดือนนะคะ แล้วก็เมื่อปลายเดือนเมษายนนะคะ ก็ลองไปตรวจไขมันดูอีกครั้งหนึ่ง ก็สรุปว่าค่าของคอเลสเตอรอลนะคะ เป็นที่น่าพอใจนะคะ ลงมาเหลือ 201 นะคะ ก็ลดลงมามากพอสมควรนะคะ ก็ยังทานตัวนี้ต่อเนื่องนะคะ ก็คือ 2 ตัวนี้ก็คือทานง่ายนะคะ ก็เห็นไหมคะซองด้านบนเนี่ยค่ะ ก็จะมีรอยฉีกอยู่นะคะ ก็แค่ฉีกปากถุงตรงนี้ค่ะ แล้วก็นะคะ ดื่ม ได้เลยนะคะ ยิ่งถ้าแช่เย็นนะคะ ก็ จะรสชาติดีมากเลยค่ะ ก็สดชื่นนะคะ รสออกเปรี้ยวๆนะคะ ค่ะ อร่อยค่ะ ตัวนี้
ในปัจจุบันนี้ เราพบปะกับผู้คนตลอดเวลาเราจับมือกัน เราจูบแก้มกัน เราเข้าไปนั่งแท็กซี่แล้วก็ออกมา มีแบคทีเรียอยู่ทุกที่ เราทิ้งแบคทีเรียไว้ในสิ่งของต่างๆ และเราก็รับมันเข้ามาจากสิ่งของต่างๆ ระบบภูมิคุ้มกันของเราจำเป็นต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า UMI UMI มีส่วนผสมต่างๆ จากสารสกัดสาหร่ายทะเล เรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณ ช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกัน ตอนนี้มาทำงานได้สองทาง ความเจ็บป่วยบางอย่าง ปัญหาบางอย่างที่เรามี เป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไป มันเพิ่มสูงเกินไป ฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันต่ำเกินไป และเรารู้สึกไม่สบาย มันจะช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันให้กลับมาสูงขึ้น ช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็น ประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจากฟูคอยแดน คือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกาย เพื่อลดการอักเสบนั้น ฟูคอยแดนเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้ และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเอง มันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้น มันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้ มีประโยชน์มากมายที่ได้จากฟูคอยแดน เมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของฟูคอยแดน เมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจล เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจล คุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลัง เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ ฟูคอยแดนเองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะผสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกาย ร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็ว อย่างมีประสิทธิภาพ รับเข้าไปในระบบของคุณ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้น ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วย UMI เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ทุกคนควรจะลองมัน นี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน